สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการนะครับขับรถนะครับในซอยแคบๆนะครับว่าอ่าซอยเป็นเลนเดียวนะครับแคบๆมีรถสวนไปกลับจะเป็นยังไงนะครับเพราะมีเลนเดียวนะครับเพื่อนๆอ่าที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับบางทีขับรถไปหาเพื่อนขับรถไปส่งเพื่อนนะครับขับรถไปส่งของนะครับอ้าวเจอเลนเดียวจะทำยังไงนะครับวิธีรับมือกับอ่ารถอ่าซอยแคบๆนะครับเราจะทำยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปดูสถานการณ์จริงนะครับแล้วก็จะแนะนำว่าเราต้องขับยังไงนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ การขับในซอยแคบๆนะครับบางทีเราไปส่งเพื่อนนะครับส่งญาติหรือว่าไปรับของนะครับอะไรต่างๆนะครับอ่าเวลาเราขับซอยแคบนะครับ อ่าก็เพื่อนๆมือใหม่บางทีเผลอเข้ามาในซอยแคบอ้าวทำยังไงทีนี้มีรถสวนนะครับเราก็นะครับใช้วิธีเบี่ยงซ้ายเอานะครับเอานะครับใช้วิธีเบี่ยงซ้ายเอานะครับเนี่ยครับค่อยๆค่อยๆเบี่ยงไปครับแต่เท้าแต่เบรกค่อยๆเบี่ยงไปครับ อ๋อคันนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายนะนะครับอ่าเข้าเข้าซ้ายเข้าซองนะครับเอ้ยเข้า ในอ่า ตรงนี้นะครับเป็นซอยนะนะครับอ่ะโอเคนะครับ เวลาขับนะครับก็นะครับ ระมัดระวังนะครับอ่าในซอยแคบๆนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์มีสุนัขนะครับมีเด็กปั่นจักรยานมีรถวิ่งสวนเราก็ต้องระวังนะครับขับรถดีๆครับนะครับอ่ามือจับพวงมาลัยให้มั่นครับแล้วก็ตาดูนะครับกวาดดูให้รอบเลยนะครับขับรถช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วนะครับเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ราวๆยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนะครับอ่าเราก็ขับไปเรื่อยๆครับ ขับไปครับ ตาดูดีๆนะครับมีมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เบี่ยงซ้ายนิดนึงครับนะครับอ่านะครับ อ๋อซอยแคบจริงๆครับนะครับเวลาเราถึงทางเลี้ยวใช่ไหมครับเราเปิดไฟเลี้ยวครับนะครับบางทีตรงมุมนะครับก็จะมีกระจกนะเราก็มองกระจกดีๆครับอ่าค่อยๆมองครับค่อยๆไปครับนะครับมองกระจกซ้ายนะครับเอ้ยมองไปทางซ้ายนะครับดูครับมีรถสวนมาไหมครับด้านหน้ามีรถสวนมานะนะครับเราต้องหลบให้เขานะเพราะว่าถ้าเขาไม่เขาไม่มีที่หลบนะครับเราต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะนะครับ หลบให้เขานะนะครับอ่าชิดซ้ายหน่อยนึงครับอ่าให้เขานะครับ ให้เขาผ่านไปได้นะนะครับเราก็รอครับให้เขาพ้นไปก่อนแล้วค่อยออกนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับแสดงว่าเรา แสดงให้เขาเห็นว่าเราจะออกขวานะนะครับพอเขาพ้นไปปุ๊บนะครับเนี่ยเขาพ้นไปแล้วนะครับอ่าเราก็หมุนพวงมาลัยขวานะนะครับออกมานะครับหักหลบรถด้านหน้านะครับ นะครับอ่านะครับพอเราอ่ารถตรงแล้วนะครับเราก็นะครับขับต่อไปได้เลยนะครับ อ่านะครับด้านหน้านะครับเป็นซอยเลี้ยวขวานะนะครับตรงกระจกมีรถมาอ่าจริงๆด้วยครับมีรถมานะนะครับเราชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายให้เขานะครับอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาครับสังเกตด้านหน้านะครับเนี่ยครับมีกระจกนะครับเราก็ดูดีอ่าไม่มีรถมานะนะครับเราก็ค่อยไปครับค่อยๆหมุนไปนะครับ อ่ ค่อยๆขับไปครับไม่ต้องรีบนะซอยมันแคบครับมันขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับฝั่งขวามีกระจกนะมองกระจกดีๆครับมีรถ มาไหมเหมือนจะมีมอเตอร์ไซค์มานะนะครับอ๋อเป็นรถ เป็นรถเขาตรงไปนะไม่เกี่ยวกับเรานะครับอ่าโอเคเราก็เลี้ยวซ้ายไปครับค่อยๆเลี้ยวไปครับนะครับเผื่อมีมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งแทรกมานะครับอ่า ตรงไปครับอ่าโอเคนะครับ มีรถจอดฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เบี่ยงมาทางขวานิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองกระจกฝั่งซ้ายนะครับมีกระจกสะท้อนนะนะครับอ่าไม่มีรถมานะครับเราก็ค่อยๆไปครับนะครับค่อยๆไปนะครับ อ่าออกมาแล้วครับโอเคถึงถนนใหญ่ละทีนี้ เราก็ไปต่อได้เลยครับนะครับ อ่าในซอยแคบๆนะครับเราก็ต้องดูดีๆนะนะครับมีรถสวนมาไหมนะครับอ่าถ้ามีรถสวนมานะครับเราก็ต้องเบี่ยงหลบนะครับ นะครับเบี่ยงหลบให้เขานะครับ เปิดไฟเลี้ยวให้เขารู้นะครับอ่าชิดซ้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่มีรถจอดไม่เป็นไรครับอ่าเราก็เข้าไปครับ นะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับดูพวงมาลัยนะครับนี่ครับพวงมาลัยนะครับให้เส้นนะครับ เส้นนะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับมาอยู่ข้างพวงมาลัยนะนะครับเราเวลาเพื่อนๆกะระยะนะครับอ่านี่ครับรถวิ่งมานะครับด้านหน้ามีรถจอดขวางเรานะนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับ นะครับอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเติมคันเร่งนิดนึงครับนะครับ อ่าให้รถพ้นนะครับไปเร็วนะครับพอพ้นมาปุ๊บนะครับชิดฝั่งซ้ายครับอ่าชิดฝั่งซ้ายนะนะครับ นี่ครับชิดฝั่งซ้ายเสร็จนะครับอ่าค่อยๆมามีรถมานะครับค่อยๆมาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับอ่ารถตู้เขาจะตีวงกว้างหน่อยนะครับอ่าเราก็ระวังดีๆครับนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับอ่าค่อยๆไปครับนะครับ ค่อยๆไปครับนะนะครับ อ่า ก็ช้าๆครับไม่ต้องรีบครับเรามือใหม่นะครับค่อยๆไปครับไม่มีใครว่าเพราะว่ามันซอยมันแคบนะครับ แล้วก็ในซอยมันไม่มีใครขับรถเร็วได้นะครับเราก็ไปของเราเรื่อยๆครับช้าๆนะครับอ่าดูดีๆครับเอาให้มั่นใจเอาให้ปลอดภัยนะครับพอถึงทางแยกนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราจะเลี้ยวขวานะครับค่อยๆแหย่มาครับค่อยๆแหย่นะครับมองกระจกซ้ายนะครับมีรถมาไหมนะครับอ่าไม่มีนะครับมองกระจกขวาครับอ่าทางด้านขวาไม่มีรถมานะครับค่อยๆไปครับอ่าค่อยๆไปครับค่อยๆเติมคันเร่งมาครับ อ่านะครับอ่าก็ออกมาครับนะครับเราก็ดูดีๆครับส่วนใหญ่ซอยแคบๆนะครับก็จะมีรถจอดนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ดูดีๆครับนะครับถ้าฝั่งเราไม่มีรถใช่ไหมครับ เราก็ขับไปเลยครับนะครับฝั่งเราไม่มีรถเราก็ขับไปเลยครับนะครับแต่ถ้ามีเขาถ้าถ้ามีคนมานะครับ ฝั่งขวานะถ้ามีรถมาเขาก็ต้อง หลบให้เรานะครับเพราะว่าฝั่ง เราวิ่งเลนเราเขาวิ่งเลนเขานะครับถ้ารถเขาอ่า มีรถจอดอยู่เขาต้องหลบนะนะครับเขาต้องจอดหลบให้เราเพราะว่า ฝั่งเขามีรถนะครับฝั่งเราไม่มีรถนะครับเราวิ่งถูกฝั่งนะครับทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วไปต่อได้เลยครับ นะครับ ซอยแคบๆก็ต้องระวังนะครับ ขับดีๆครับช้าๆครับ ค่อยๆไปครับนะครับ นะครับ แล้วก็กะระยะดีๆนะครับ ใช้พวงมาลัยนะนะครับ เส้นแบ่งตรงกลางนะครับ วิ่งมาชิดขอบพวงมาลัยฝั่งขวาแล้วนะนะครับ แล้วก็กะดีๆครับนะครับ ซอยมันแคบนะครับ ก็ต้องระวังครับนะครับ เราต้องระวังทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเด็กวิ่งเล่นนะครับ ต้องดูดีๆนะนะครับ นะครับ ดูดีๆครับ นะครับ แล้วก็เนินลูกระนาดเนี่ยก็ต้องระวังครับ ขับเร็วไม่ได้ครับนะครับ ถ้าขับเร็วปึ้งนะครับ รถกระโดดเลยนะ เราคุมรถไม่อยู่นี่พุ่งออกไปชนรถชาวบ้าน ไปชนรั้วบ้านชาวบ้านนะครับ เสียเวลาซ่อมอีกนะครับ อ่านะครับ ขับดีๆครับนะครับ ตามองกว้างๆครับนะครับ สังเกตดีๆครับนะครับ ใช้ตามองดีๆนะครับ ด้านหน้าตุกๆยูเทิร์นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่เป็นไร มันไม่ค่อยมีรถ นะครับปึ๊บปึ๊บ เออด้านหน้านะครับ เหมือนจะมีรถเข็นนะครับ อ่า ทีนี้เราต้องแซงขวานะนะครับ แต่เพิ่นว่าแซงยังไงล่ะนะครับ ด้านขวานี่รถมาเป็นขบวนเลย พี่ตั้มเอ้ยจะแซงยังไงดีครับ อ่านะครับ ก็ ต้องขับตามไปก่อนนะครับ ขับตามไปก่อนนะครับ ขับตามไปก่อนครับ แล้วค่อยหาจังหวะแซงนะนะครับ อ่านะครับ ด้านหน้าหลังรถคันนี้นะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ เราแซงเติมคันเร่งครับ นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ นะครับแซงขึ้นมาปั๊บปั๊บอ่าโอเคครับ เราต้อง ดูดีๆครับ ถ้ามีจังหวะแซงก็แซงเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขาด้วยด้วย เปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขารู้ด้วยนะครับ ว่าเราจะแซงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าถ้าเข้ามาไม่ทันนะเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าเราแซงเขาเพราะว่าเขาติดเนินลูกระนาดเนี้ย เราก็ เร่งเครื่องไปครับนะครับ ให้ จังหวะแซงเราขาดนะครับ เราจะได้ เวลากลับเข้าเลนเดิมนะครับ เราก็จะได้เข้าอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ก็ต้องดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะแซงก็แซงเลยนะครับ ต้องดูช่องว่างระหว่างกันข้างหน้า ที่เขาวิ่งสวนมาว่ามีจังหวะแซงไหมนะครับ ดูว่าเขาเบรกเนินลูกระนาดไหมนะครับ ก็ต้องระวังดีๆครับนะครับ ถึงช่วงโค้งอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังนะครับค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบครับนะครับ กระจกนะครับ เลยกำแพงมาปุ๊บค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับอ่า นะครับ เวลาจะเลี้ยวโค้งนี่ครับ เราก็ต้องดูนะครับ ถ้าโค้ง ซ้ายเราก็ต้องดูกระจกมองข้างซ้ายนะครับนะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับนะครับ อ่าค่อยๆเติมคันเร่งไปครับ ไม่ต้องรีบครับนะครับ อ่า ชิป โอเคครับผม นะครับ ก็ค่อยๆไปครับ มือใหม่นะครับ เราอยู่ในซอยแคบๆนะครับ เราไม่ต้องขับเร็วครับนะครับ นะครับจะเปิดเราจะเลี้ยวซ้ายนะเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นะค่อยๆไปครับ นะครับ เวลาเราขับรถมานะครับ เราก็ต้องมองฝั่งเราดีๆนะครับ ว่าเราจะแทรกตรงไหนได้บ้างนะครับ รถสวนมานะครับ เขา อยู่เลนเขาไม่มีรถนะเลนฝั่งเรามีรถเราก็ต้องจอดรอนะครับ เราจะออกขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับ ขับดีๆครับค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบครับช้าๆนะครับ ก็ ขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูตรงกระจกนะ มีรถมอเตอร์ไซค์มาครับอ่านะครับ เราดูดีๆครับอ่าค่อยๆไปนะนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับ เลยเสามาปุ๊บเราหมุนพวงมาลัยครับนะครับ หมุนนะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับอ่าดูดีๆครับนะครับ แล้วก็ขับมานะครับ มองด้านหน้าครับ ตรงกระจกมีรถมาไหมนะครับอ่าไม่มีนะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ค่อยๆไปครับนะครับ ค่อยๆไปครับนะครับ อ่านะครับ ขับตรงไปเลยครับนะครับ รถเป็นอ่ารถจอดมีรถจอดอยู่ข้างทางนะครับเลนมันก็เหลืออยู่เลนเดียวนะครับ เราก็ต้องวิ่งตามเลนนะครับนะครับ ทีนี้พอเรามีรถสวนเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเลนกันนะครับอ่าแบ่งเลนกันนะครับ ก็คือก็ต้องดูจังหวะนะครับว่าใครมาได้ใครมาไม่ได้นะครับ ถ้าเราหลบให้เขาได้นะครับ เราก็หลบให้เขาก่อนนะครับ ถ้าเขาดูจังหวะว่าเขาหลบให้เราได้นะครับเขาก็ต้องหลบให้เราก่อนนะครับ ก็ ดูดีๆครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้ำใจนะนะครับ วัดกันที่น้ำใจครับ ก็ต้องดูที่น้ำใจกันนะครับ ว่าใครหลบได้หลบไม่ได้นะครับ ด้านหน้านะครับ มีแท็กพี่มีพี่แท็กซี่สวนมานะครับ แล้วก็ชิดซ้ายนะครับ อ่าค่อยๆชิดซ้ายนะครับ อ่านะครับ ชิดซ้ายนะครับ นะครับให้เข้าไปก่อนนะครับ หยุดเลยครับ แล้วก็หยุดหยุดก่อนครับนะครับ อ่านะครับ เราดูฝั่งซ้ายไหมครับ เราอย่าเข้าไปใกล้เยอะนะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้เยอะนะครับ เราก็อาจจะไปชน ท้ายรถกระบะได้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับนะครับพ้นมาแล้ว อ่าเราก็ไปกันต่อครับนะครับ เห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังเขาก็พี่รถตู้ก็ตามมานะนะครับ อ่านะครับ เราก็ตามไปครับ ด้านหน้ามีรถกระบะนะครับเขาขับช้านะครับ น่าจะเป็นรถกระบะขายของนะนะครับ เราก็ขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับ นะครับ มีมอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วก็ชิดซ้ายนิดนึงครับไม่ต้องเยอะครับอ่า เพราะมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ข้างนอกด้านนอกนะครับเขาเห็นเขารู้นะครับว่า อ่าเขาหลบได้ขนาดไหนนะครับ โอ้นะครับ มีรถจอดฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ชิดขวาไปครับ ตามพี่กระบะไปครับนะครับ ตามพี่กระบะไปนะครับครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับ ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับ เผื่อว่า มีการถอยนะนะครับ เพื่อเขาเผื่อเขาไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับรถ รถอีกฝั่งหนึ่งสวนมาอีกฝั่งหนึ่งไปไม่ได้อย่างเงี้ยเขาถอยมานี่ครับ เราก็ต้องเผื่อระยะนะครับ ทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งช่วงคันนะนะครับ เผื่อเขาเอ่อ ถอยนะครับเอาละครับ เราก็ขับตามไปครับนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ดูซ้ายดูขวาครับ นะครับ ดูในซอยนะครับ มีคนมาไหมมีเด็กวิ่งเล่นไหมนะครับค่อยๆไปครับนะครับ ค่อยๆไปครับ อ่าช้าๆครับ มีคนเยอะตรงนี้ครับช้าๆครับ อ่าไปครับนะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับนะครับ เราก็เวลามองนะครับ มองด้านหน้านะครับ ก็ดูด้วยนะครับว่า เราจะออกฝั่งไหนได้นะครับ ถ้ามีรถสวนมานะครับ เราจะอยู่เราจะเข้าฝั่งไหนจะออกฝั่งไหนจะแอบฝั่งไหนนะครับ เราก็ต้องดูไปด้วยนะครับ ดูไว้นะครับว่า เราจะกะระยะยังไงนะครับนะครับค่อยๆไปครับ มีมอเตอร์ไซค์สวนมานะครับ เราอยู่เลนเราก่อนนะนะครับ เราอยู่เลนเราก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยหักขวาไปครับค่อยหักขวาไปปุ๊บนะครับ หักขวาไปเสร็จแล้วนะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็ กลับเข้ามาอยู่ในเลนของเรานะครับ จริงๆครับไม่ได้อยู่ในเลนของเราแล้วครับ อยู่กลางเลนเลยแหละครับ นะครับ เราก็ไปนะครับ อยู่กลางเลนนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับ ตามทางเราไปเรื่อยๆครับนะครับ เอาละครับ ด้านหน้าเหมือน จะเป็นเลี้ยวซ้ายนะนะครับอ่าเรามองตรงกระจกนะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มีรถมาไหมนะครับ อ๋อโอเคครับ นะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับค่อยไปครับนะครับ ค่อยไปครับอ่าเลี้ยวปั๊บอ่ามีรถสวนมานะครับนะครับ เราก็ต้องชิดซ้ายให้เขานะครับ นะครับชิดซ้ายให้เขานะนะครับ อ่าชิดซ้ายให้เขานะครับ นะครับ ค่อยๆไปครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ มีพี่ตุ๊กๆมานะครับอ่า ค่อยๆไปครับนะครับ ดูกระจกครับ ดูกระจกด้านหน้านะครับทางซ้ายมือนะครับอ่าเขาหยุดให้เรานะครับ เราก็ไปครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยตีวงครับนะครับ โอ้ติดมอเตอร์ไซค์ครับ ไปไม่ได้ครับ นะครับ เราต้องให้เขาไปก่อนนะครับ เราไปไม่ได้ครับ ติดมอเตอร์ไซค์นะ นะครับ เข้าไปแล้ว นะครับค่อยๆไปครับแล้วก็ค่อยๆออกทางหักพวงมาลัยขวานะครับ อ่ารถมาอยู่กลาง เลนแล้วตรงไปก่อนครับอ่าโอเคครับค่อยๆแก้สถานการณ์ไปครับ ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ก็อย่าฝืนหน้านะครับค่อยดูดีๆครับครับพี่ตุ๊กวิ่งเข้ามาครับ เราชิดซ้ายครับนะครับชิดซ้ายให้เขาครับ นะครับ แต่เบรกนะครับให้เข้าไปอ่าโอเคนะครับ ตรงไปก่อนครับนะครับ นะครับ วิ่งตรงไปก่อนจากกลางเลนนะครับ อ่า ถึงปากซอยอย่าง สวัสดิภาพนะครับโอ้ขอบคุณพระเจ้าครับ <laughs> อ่าต้องระวังนะครับซอยแคบๆนะครับ อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับมองไปไกลๆนู่นนะครับทางฝั่งซ้ายมีกระจกนะนะครับเราก็ดูดีๆครับมีรถสวนมาไหมนะครับอ่า กระจกมองข้างเลยกำแพงนะครับหักเลี้ยวซ้ายครับอ่าค่อยๆไปครับ อ่าด้านหน้ามีรถมานะครับ แล้วก็ชะลอครับค่อยๆไปครับนะครับดูดีๆครับ ไม่ต้องรีบครับอ่ามองกระจกนะครับ ด้านซ้ายฝั่งมือนะครับด้านซ้ายมือนะครับมีรถมาไหมนะครับไม่มีนะ ก็ค่อยไปครับนะครับ โอเค นะครับ อ่า ซอยมันแคบนะครับมันวิ่งได้เลนเดียวครับเราก็ต้องระวังครับ อ่าขับตรงไปก่อนครับขับตามไปครับขับตามทางไปเลยนะครับด้านหน้ามีพี่แท็กซี่มานะครับเราชะลอเลยครับนะครับเราชะลอนะครับพี่พี่แท็กซี่เขาเข้ามาก่อนนะครับ นะครับ อ่านะครับ อ่าด้านหน้านะครับดูรถแล้วนะครับมีรถมาคันหนึ่งนะแต่เราจอดอยู่แล้วนะครับเขาน่าจะเห็นนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เลี้ยวมาเลยครับนะครับ อ่านะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับไม่เป็นไรครับค่อยๆช้าๆนะครับ อ่าดูดีๆครับ อ่าตรงนี้มีเนินนะครับก็ต้องระวังครับ ขับเร็วไม่ได้ครับอ่า ครับค่อยๆไปครับ ขึ้นเนินช้าๆครับอ่านิ่มๆครับอ่าโอเค นะครับมีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ชะลอนิดนึงครับอ่าชิดซ้ายให้เขาหน่อยนะครับอ่าโอเคเขาผ่านไปได้แล้วก็ นะครับถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาเราชะลอนะนะครับให้เขาผ่านไปจนเราเห็นว่าเขาผ่านแล้วเราค่อยไปนะครับ อ่ามีรถมานะครับ ชิดฝั่งซ้ายนะครับอ่า นะครับตีไฟเลี้ยวขวาครับค่อยๆไปครับนะครับ โอ้มี ยังไงดีล่ะทีนี้นะครับ เอาเขาหลบให้เรานะครับ นะครับเขาหลบให้เรานะครับเรา ไปไม่ได้ครับนะครับเราต้องถอยให้เขานะครับ นะครับเอาเขาถอยให้เรานะครับเขาถอยให้เรานะครับ โอเคครับ อ่าก็พงกหัวให้เขาทีนึงครับ ขอบคุณครับนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับค่อยไปครับ ขอบคุณครับ นะครับ อ่าไปครับค่อยๆไปมีรถมาอีกทีนะครับอ่าเราจะลอยเขาเข้าซ้ายของเขานะนะครับ อ่าโอ้โหไม่เข้าเลยครับมาน้ำใจนะโอเคไม่เป็นไรครับนะครับผมนึกว่าเขาจะเข้าฝั่งซ้ายนี่นะนะครับเขาไม่เข้านะครับอ่าโอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะนะครับอ่ะไปต่อครับอ่ะ นะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับไปต่อเลยนะครับ ไปครับ ก็ขับตามปกตินะตอนนี้ผมวิ่งแค่ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับไม่ใช่ร้อยนะยี่สิบกว่าๆครับนะครับ วิ่งด้วยความเร็วยี่สิบนะครับอ่า โอเคครับไม่เป็นไรครับอ่า นะครับก็ขับตามนี้ครับประมาณนี้ครับในซอยแคบๆนะครับเราก็วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาขับไปในซอยนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับอ่าด้านหน้ามีรถมานะครับเราชิดซ้ายเขานะครับ นะครับชิดซ้ายเขานะครับให้เขาไปครับอ่านะครับ นะครับ เข้าไปแล้วเราก็ออกขวาครับนะครับหมุนพวงมาลัยขวาครับ แล้วก็ออกมาครับอ่านะครับ ค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับในซอยแคบๆอย่างนี้มันอันตรายครับ เราจะมาขับเร็วๆไม่ได้หรอกครับนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่าครับ นะครับเราก็เวลาขับซอยแคบๆนะครับ อ่าเราก็ต้องดูนะครับดูซ้ายขวานะครับมีรถจอดไหมนะครับถ้ามีรถสวนมานะครับเราจะเข้าฝั่งไหนนะครับก็ดูดีๆนะครับ ดูฝั่งดูว่าฝั่งเรามีรถจอดไหมนะครับถ้ารถฝั่งเราจอดนะนะครับเราก็ต้องอ่า จอดฝั่งเรานะครับให้เข้าไปก่อนนะครับดู กระจกนะครับที่สะท้อนตรงมุมนะครับดูดีๆนะครับ นะครับ ค่อยๆไปครับนะครับ ขับตรงไปก่อนนะครับ อ่า ค่อยๆขับไปครับไม่ต้องรีบครับนะครับ นะครับเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับในซอยแคบเราต้องดูนะครับว่ารถฝั่งเรามีรถจอดไหมนะครับแล้วก็เวลาถึงมุมนะครับก็ดูกระจกนะครับสะท้อนนะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋งสวนมาไหมนะครับ นะครับแล้วก็ดูดีๆครับ อ่าค่อยๆไปครับนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับรถก็จอดฝั่งขวานะมีรถจอดฝั่งขวาแล้วก็ วิ่งลอดซ้ายไปครับนะครับ ค่อยๆไปครับนะครับ สังเกตดีๆครับก็เอาเส้น guideline นะครับ อิงกับพวงมาลัยของเรานะนะครับดูดีๆครับ นะครับ มีรถเขาจอดฝั่งขวานะครับเราก็ต้องชิดซ้ายนะครับค่อยๆไปครับ นะครับ เอาเส้น guideline นะครับ เทียบกับพวงมาลัยเรานะนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้เราไม่มั่นใจนะครับเราก็ชะลอแตะเบรกค่อยๆไปครับนะครับดูดีๆครับนะครับ อ่า ค่อยๆไปครับ ดูซ้ายดูขวาดูกระจกมองข้างดีๆครับอ่า นะครับ ค่อยไปครับนะครับไม่ต้องรีบครับ นะครับ เอาละนะครับอ่าทีนี้นะครับด้านหน้ามีรถจอดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเบี่ยงออกขวานะนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเท้าเท้าลอยที่เบรกนะนะครับ นะครับเท้าลอยที่เบรกนะครับดูดีครับด้านหน้านะครับไม่มีกระจกนะนะครับไม่มีกระจกนะครับเราหมุนพวงมาลัยมาทางซ้ายก่อนนะครับแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราจะเลี้ยวขวานะนะครับค่อยๆแยกไปครับนะครับค่อยๆแยกไปครับนะครับค่อยๆแยกไปนะครับช้าๆครับ นะครับอ่า นะครับไปนะครับ รถเขาชะลอนะครับเราก็ ชิดฝั่งซ้ายให้เขานะครับนะครับชิดฝั่งซ้ายให้เขานะครับ นะครับอืมโอเคนะครับ อ่านะครับ เราให้เข้ามาก่อนครับ เราจอดให้เขาเข้ามาก่อนนะนะครับถ้าออกไปเราไม่พ้นแน่ครับอ่าให้เขาไปก่อนนะครับให้เขาพ้นไปนะครับเขาพ้นไปนะครับเราจะได้ขับสะดวกนะนะครับอ่าโอเคนะครับ ค่อยๆไปครับด้านหน้ามี อ่าซอยนะครับค่อยๆมีแยกนะครับแล้วค่อยๆไปครับ นะครับดูกระจกนะครับดูกระจกนะครับมีรถมาไหมนะครับไม่มีนะครับอ่ะแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปครับค่อยๆไปครับ นี่นะครับอ่าหมุนพวงมาลัยช้าๆครับค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบครับอ่าด้านหน้านะครับเราจะเลี้ยวขวาทีนึงเป็นโค้งขวานะครับ เราก็มองกระจกนะนะครับมองกระจกสะท้อนมีรถมาไหมนะครับอ่าไม่มีเราก็ตรงไปเลยครับ อ่าช้าๆครับไม่ต้องรีบครับอ่า เรามือใหม่นะครับเราก็ไปเรื่อยๆครับด้านหน้ามีรถมานะครับ นะครับ เรา ชะลอนะครับ ให้เขาไปก่อนนะครับ นะครับ อ่าพอเขาไปพ้นแล้วอ่าทางโล่งแล้วเราก็ไปของเราครับ นะครับ อ่าเราก็ไปของเรานะครับ ทางโล่งแล้วนะครับ วิธีขับนะครับ ขับในซอยแคบๆนะครับ อ่าก็ สรุปนะครับก็คือว่าเวลาเราขับไปนี่นะครับ เราต้องดูนะครับ ฝั่งเราก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายถ้าเราไปนะถ้าเราไปนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีรถจอดอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีรถจอดอยู่ฝั่งเรานะนะครับ ถ้ามีรถสวนมานะครับ เราก็ต้องจอดฝั่งซ้ายนะครับ ให้เขาวิ่งมาก่อนนะครับ พอเขาวิ่งเลยไปแล้วนะครับ เราค่อยออกขวานะครับ ข้ามไปนะครับ เราก็กะดีๆนะครับ โดยใช้นะครับอ่าถ้าซอยมันแคบมากนะครับ เราก็ใช้นะครับเส้นนะครับ แนวรถนะครับ แนวรถ มาเทียบกับพวงมาลัยของเรานะนะครับ ให้มันโค้งมานะครับ ถ้าพวงมาลัยเรานะครับ อยู่ในแนวของเขานะครับ ก็แสดงว่าเราผ่านไปได้นะครับ ก็ดูดีๆครับ พอถึงทางแยกนะครับ ทางแยกเราก็ดูนะครับ มันจะมีกระจกอยู่นะครับ กระจกตรงมุมนะครับ เราก็ดูมองเข้าไปนะครับ ถ้ามีอ่าเห็นเป็นรถมานะครับ ถ้าเราเห็นแล้วนะครับ ว่าเขาจ่อเข้ามานะครับ ตรง หัวมุมที่จะเลี้ยวนะครับ เรายังไม่ถึงหัวมุมเราก็จอดนะครับ จอดให้เขาเลี้ยวมาก่อนนะครับ ให้เขาให้เขาวิ่งมาแล้วเลี้ยวไปก่อนนะครับ เราค่อยออกไปนะครับ ถ้าเราไป จะเลี้ยวด้วยเขาจะเลี้ยวด้วยจ้าเอกันนะครับ มันก็ไปไม่ได้ครับนะครับ เดี๋ยว อ่ามันไปไม่ได้นะครับ พอไปไม่ได้ด้านหลังก็ดันมาดันมานะครับสรุปก็คือจอดติดแงกไปไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องกะดีๆนะนะครับ ดูอ่าดูความเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราอ่าถึงก่อนแล้วก็ไปนะครับ แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าเขาถึงก่อนเราก็หยุดให้เขานะครับ มีน้ำใจให้กันนะครับ ดูดีๆครับ แล้วก็วิธีอ่าเวลาขับนะครับ ก็ต้องดูซ้ายดูขวานะครับ ว่ามีเด็ก มาเล่นจักรยานแถวนี้ไหมมาเล่นตีแบดแถวนี้ไหมนะครับ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมายังไง แล้วก็อ่าหลบไปเขาหน่อยนึงครับเบี่ยงเบี่ยงหลบให้เขาให้มอเตอร์ไซค์ไปได้หน่อยนึงนะครับ นะครับ ถ้าเรา ขับขับไปนะครับ มีสิ่งกีดขวางฝั่งเรานะครับ เราก็ชะลอนะครับ จอดรอจอดชะลอนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์มารถเข็นมาซาเล้งมานะครับรถพ่วงมาก็ให้เขาไปก่อนนะครับ พอไปปุ๊บเราค่อยออกขวาปุ๊บแล้วก็ วิ่งตรงไปนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการขับซอยแคบๆนะนะครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับว่าอะไรยังไงนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องดูคาดคะเนด้านหน้านะครับ มีรถจอดอยู่ไหมนะครับ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาไหมมีรถสวนมาไหมนะครับ ถ้าเรามีรถสวนมาปุ๊บเราจะแอบตรงไหนได้บ้างก็ดูคาดคะเนไว้นะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถซอยแคบๆนะนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำไปเป็นแนวทางนะครับในการปฏิบัติเมื่อเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะรับมือยังไงดีนะครับ ก็นำมานะครับแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้ลองดูได้ลองเห็นนะครับ วิธีการรับมือนะครับ ให้เพื่อนๆมีประสบการณ์นะครับ ถ้าเจอสถานการณ์จริงก็จะได้รับมือถูกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ